สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับนี่ครับด้านหลังผมมันอายุ 10 เดือน ใหญ่ยาวหนักมาแน่นอนครับผลผลิตแต่มาเท่าไหร่นะครับเป็นไปตามเป้าหมายของเกษตรกรไหมเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายนครจินดาเพิ่มครับ เป็นเกษตรกรเพิ่งเริ่มปลูกมันปีนี้ปีแรกเลยครับ
นะครับปีแรกเลยเนาะ
ครับ ปีแรกเลยไม่เคยทำ
ตรงนี้ตำบลอะไรตำบลอะไร
ขึ้นตำบลท่าหลวงครับหมู่3ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับผม
ของพี่ทั้งหมดกี่ไร่
เหลือ10 กว่าไร่ครับแปลงนี้ขุดไปบ้างแล้วครับ แต่มันคนละสายพันธุ์กันครับ สายพันธุ์นี้จะไว้ขุด นี่ครับเนี่ยจะรอขุดไปไว้นี่แหละครับผม
นะครับ
มันอายุ10 เดือนเอง
10 เดือนแล้วนะ
ครับผม
นี่ครับ10 เดือนครับ นี่ครับ10 เดือนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห10 เดือนนะครับ นะฮะน้องๆขาครับบอกได้เลยว่าน้องๆขานะครับน้องๆขามีขามีแขนครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้เนาะอ้าวแล้วก็ปีนี้มีการดูแลมันสำปะหลังของเราอย่างไรครับ
ครับ ก็นี่แหละครับใช้ โฟทีนี่แหละครับขีดไป2 ครั้งเองแล้วก็โฟซอยครั้งหนึ่ง ครับแล้วก็มียาฆ่าเพลี้ยแค่นั้นเองครับผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยสารเคมีอะไรเลยเพราะว่าปุ๋ยราคาแพงมากครับผม
ปุ๋ยแพง
ครับผม
เลยไม่ได้ใส่
ไม่ใส่แล้วครับมันแพงมากเกินไป <laughs> ก็ต้องใส่เองจ้างเขาไม่งั้นก็เหนื่อยครับแต่ใช้อันเนี้ยมันง่ายครับง่ายง่ายมันสะดวกสบายครับไม่เป็นสารพิษ
<laughs> สรุปว่า
ครับผมฉีดเองเลย
ใช้ 4T ฉีดเองด้วย
ครับผม ครับฉีดเองเลยครับ
ไปกี่ครั้ง 4T
2 ครั้งครับ
2 ครั้งแล้วก็โฟซอย
ครับประมาณครั้งหนึ่งจำไม่ผิดครั้งหนึ่งครับ
ประมาณครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับไม่ใส่แล้ว <laughs> ครับก็คงไม่ต่ำกว่า5
ตั้งเป้าไว้กี่ตัน
ตันนะครับไม่ต่ำครับขั้นต่ำ5 ตัน
พึงพอใจไหมถ้า 5 ตันเนี่ย
ครับเข้าใจครับผมเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรครับมันไม่แพงครับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันไม่แพงครับ ใช้ง่ายสะดวกครับ ไม่ต้องกลัวสารพิษอะไรด้วยผม ฉีดเองเลย <laughs> ครับปลอดภัยครับ
ปลอดภัยเนาะสำคัญที่สุด นะได้เรื่องของสุขภาพ
มือถูก อะไรไม่เป็นไรครับมันเป็นสารไม่ใช่สารเคมี
โอเคนะครับนี่ถือว่าเป็นมันสำปะหลังอายุประมาณ10 เดือนครับนี่ครับกำลังจะขุดแล้วครับตอนนี้รอแค่คนงานครับแล้วก็น้องใหม่ปีนี้ 4T Booster คิดว่าจะลองใช้ไหม
ครับ ก็อาจจะลองดูให้ครบเครื่องครับจะได้ รู้ชัดเจนไปเลยว่า <laughs> มันสุดยอดแค่ไหน <laughs> ของบริษัทโฟทีเนี่ยครับผม
นะ
เพราะเป็นน้องใหม่ก็ออกมาครับผมก็จะลองดูครับ
ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านครับที่มีประสบการณ์การใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับซึ่งปีนี้ก็ 4T 4soil และก็ปีถัดไปที่กำลังจะปลูกก็จะใช้ Booster ด้วยเนาะ
ครับผม
โอเคเอาใจช่วยครับขอให้เป็นไปตามเป้าหมายลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ครับ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนครับลาไปกับหัวมันใหญ่ๆดกๆแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ